อันยอง เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้เริ่มต้นกันที่นี่เลย ค่ำคืนค็อกเทล อ่า Cocktail Night นั่นเอง <laughs> ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันจ้า โอเค โอเค อ่านกับกฎกติกาเรียบร้อยใดๆก็ กดเริ่มไปเลยสิจ๊ะ มากันจ้ะ อันดับแรกไม่พูดพร่ำทำเพลง ปรับเบสให้อยู่ที่ต่ำที่สุดเนาะ แล้วก็ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ขอ ขอ ขออ่านนิดนึง อุ้ย ไม่เอา อย่างเราแล้วนั้น ต้องใช้ความพยายามของตัวเอง ไปเลยจ้ะ อย่าเงียบนานนะจ๊ะ ไปเลย เอ๊ะ สัญญาณสู่การว่าวเวอร์ <laughs> เธอเงียบนานแต่เธอมาทั้งที่ด้วยห้าสตางค์ รับบทนางงงหนึ่ง เธอจะมาเพลงมันอย่างเดียวบ่ได้ เธอต้องแจกบ้างเนาะ อุ๊ย อุ๊ย Cocktail Night Cocktail Night ก็โซปังอยู่เด้อ เฮ้ย แจกแบบสตังค์ อุ๊ย ว้าว ตัวคูณก็เยอะอยู่ แต่มันไม่ค่อยเข้าไง อยากปรับเบ็ดจังเลยพี่จ๋า ลอง ไป ว้าว โอ้ Level up อีกแล้ว ฉันก็อาศัยอะไรประมาณนี้แหละ ใช้ความขยันเข้าสู้เวอร์ เข้ามาปั่น บาทสองบาทก็ ค่อยๆเนาะ ค่อยๆปั้นขึ้นไปทุกคน ไปซีเรียสมันมาก ทุนน้อยก็ ก็ค่อยๆปั่นตามทุนเรา แบบเออเราเน้นความสม่ำเสมอใดๆ อืม นานๆมา ไปใจร้อนจ้ะ ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยว่าไปเรื่อยได้ขนาดไหน มาลองเล่นกันได้นะทุกคน เผื่อจะแตกดีกว่าฉัน <laughs> อันนี้เล่นให้ดูในฐานะคนแบบค่อนข้างว้าวเวอร์ อุ๊ย คือเห็นได้นี่ยังติดลบอยู่นะ ยังไม่ค่อยบึ้มบึ้มยังไม่ค่อยแตกแตกใดๆ อุ๊ย อุ๊ย เอา โอ้ย น้อ อุตส่าห์ลุ้น จะเข้าไหม ก็มันไม่เข้าไงคะ ลุ้นทำไมก่อน เธอไม่ลอช แค่นี้ จะพอแล้วนะ ไม่ได้เลย เอาเมื่อกี้ลืมบอกทุกคน เริ่มหวั่นใจก็เลยต้องปรับเบ็ดลง อืม เขายากเหมือนกันเนาะ เริ่มเริ่มเห็นสีหน้าที่เครียดเลยยัง ยังไม่เข้าเลย ใครมีข้อแนะนำอะไรมา แนะนำกันได้นะ ถือเป็นการบอกบุญ ช่วยเหลือเด็กน้อยตาดำๆ คือมันจะไม่เข้าเลยใช่ปะ จะได้พอแล้วนะ ไปเวอร์แล้วเงินทุนฉัน จะสู้ต่อดีไหม โอ้ กุมขมับเวอร์ ถ้าเป็นทุกคนเจอสถานการณ์แบบนี้ จะรอหรือไปต่อจ๊ะ มันจะไม่มีหวังเลยหรอทุกคน เงียบเลย เงียบกริบ เงียบทั้งกูกับเกม เบิร์ดคำซิวาว โอ้ยดอก ลงไปละ เอาอะไรมาเข้า อย่าหาทำ ลุ้นหาอะไรคะ ไม่มีเลย งงเวอร์โมโหเวอร์ อีกสิบกว่าบาทถึงหกร้อยพอเลย ไม่เข้าคือไม่เข้าพอแล้วตัดจบแล้วทุกคน หัวร้อนไม่ไหว scatter ทั้งสี่ตัวเลยเหรอ แล้วไม่เข้าเลยนะ สักรอบ อีกสี่รอบสุดท้าย สอง หนึ่ง จบ พอจ้ะ จบเลิก ไม่ลอช ไม่ลอชนี่ ไม่ลอชเลยขาดทุนเป็นร้อย ยังไงก็ถ้าใครได้ก็อย่าลืมมาแชร์เทคนิคให้ เรา นักว่าวแบบเรา ได้มีเทคนิคดีๆกับเขาบ้างนะคะทุกคน สำหรับวันนี้อาจุม่าต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมฝาก กด subscribe ช่องของเราที่ เออ ตอนนี้มีสองช่องแล้วเนาะ ก็ทางเกาหลีตีสล็อต วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นี้ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ รอติดตามกันในคลิปหน้าและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ